ค่ะวันนี้นะยายเอาสิพาพี่น้องกินส้มบักม่วงสิบหน่วยบักม่วงกะสอเด้อค่ะนี่บักม่วงกะสอถ้าลังบ้านก็เอิ้นบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยบ้านเฮานั่นล่ะค่ะสมัยโบราณยายอ๋อยสิพากินคึดอยากมื้อนี้นั่นนะคะยายอ๋อยคึดอยากบักม่วงสิพาพี่น้องกินบักม่วงเด้อสิบหน่วยสิเบิดบ่ไปลุ้นนำกันเลยค่ะอันดับแรกยายอ๋อยก็สิพา ฝานเปลือกออกซะก่อน แขวบ่ดีเฒ่าแล้ว ฝานเปลือกออกเปลือกมันแข็งหยาบ ฝานเปลือกออก ซะก่อนสิบหน่วย อืมน้ำลายไหลแล้วน้ำลายแตกแล้วว่าได้เฮ็ดจังใดก็ได้เฮาก็ฝานเปลือกกับน้ำลายแตกแล้ว อืม เด้อมาเด้อมาเด้อมากินบักม่วงน้ำยายอ๋อย เดี๋ยวฝานเปลือกไปกันนะค่ะแล้วจังมาสับบัดนี้นะ ค่ะบัดนี้ฝานเปลือกแล้วเฮาก็สิย่ำแล้วก็ฝานบัดนี้นะ ฝานแล้วก็ไปคั่นกินคือสมัยอดีตนี่แหละฝานใส่เกลือ เกลือบ่มีก็ใส่ปลาแดกบองปลาแดกแก้วไปตามภาษา กินแบบบ้านๆบักม่วงก็ใกล้สีเหลืองแล้วพี่น้องกำลังเป็นมันปู กำลังสีไก่สีเฮิมไก่สีสุกแล้วบักม่วงกะสอนะ บักม่วงน้อยบ้านเฮาเอิ้นน่ะ มันก็ได้หลายเติบสิบหน่วย ลุ้นนำกันเลยว่าได้เอาสิกินเบิดบ่สิบหน่วยนี่ ในมันก็เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเฮา เฮ้ยฝานสามหน่วยหนึงก็สิว่าสิบหน่วยเพิ่นสิว่าเด้ ยายอ๋อยของแท้เด้อค่ะ สิบก็คือสิบ สิพาพี่น้องกินลองเบิ่งบัดนี้นะคืออยาก อืมเค็ดแขวส้มแขว น้ำลายแตก อืม บักม่วง ม่วงอันนี้มันส้มแซ่บเด้อบักม่วงน้อยม่วงกะสอบ้านเฮานี่ อืม ลายแตกแล้วกินก่อน บ่ยังสิมาฝานใหม่ เริ่มเหลืองแล้วบักม่วงก็ได้ นี่ค่ะบักม่วงเฮาฝานแล้วก็ได้ เดี๋ยวบักหลายนึงคุณนะเต็มจานมามามากินน้ำยายอ๋อยสิบหน่วย เครื่องปรุงเขาก็สิมีนี่แหละปลาแดกบอง ปลาแดกบอง บ่มีแนวปรุงก็เอาปลาแดกบองนี่ละลองเบิ่งมันสิเป็นแนวใดก็สิมีกะปิแหน่เติมกัน บ่ได้บอกเด้อว่าตาหยังก็ได้กะปินั่นนะเพิ่นบ่ได้จ้างเฮาโฆษณาเนาะ เฮาบ่ต้องให้เพิ่นเห็นว่ามันเป็นตาหยังกะปิก็ได้ ลองเบิ่งนำกันค่ะว่ามันสิแซ่บบ่ อืม พี่น้องสดน้ำมัน อืม แซ่บแซ่บอืมน้ำแซ่บก็ตอนบาทนี่นะ อืมอืมอืม อืม แซ่บแซ่บบักม่วงอันนี้จะไปแซ่บที่บาทนี่นะ อืม ซืนหมอกกวากเลย มันคือน้ำออกหลายแต่ว่าปลาแดกบองมันคือประสิทธิภาพหลายแท้ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม ม่วงหยังว่าแซ่บแท้ อืม ทั้งซ้อนสดทั้งมือบัดนี้นะ อืม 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 สดน้ำ อืม อืม เป็นตะเบิดบ่ละบักม่วงสิบหน่วยก็ได้อืม อย่าเฝ้ามาแมงวันอย่าเฝ้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะฝากกดติดตามช่องยายอ๋อยแน่ คลิปกินบักม่วงยายอ๋อยโดนๆกินเทื่อนึงแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ปลาแดกบองอันนี้เป็นปลาแดกสุกเด้อค่ะ ปลาแดกสุกปลาแดกบองสุก บ่ได้กินดิบ เด็กบองก็สุก อืม ตอนปลาแดก กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งได้ยืนกิน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็ได้ค่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ยายคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ